ตอนนี้มีพัสดุยังไม่ได้จัดส่ง และได้มีการตีกลับ หากมีข้อสงสัยประการใด ฟังซ้ำกด1ติดต่อเจ้าหน้าที่กด0
สวัสดีครับบริษัทบี Channel ครับ
ค่ะ
ครับติดต่อสอบถามเรื่องอะไรครับ
เห็นบอกว่ามีพัสดุตกค้างนะคะ
มีพัสดุตกค้างใช่ไหมครับรบกวนแจ้งเป็นชื่อนามสกุลครับเดี๋ยวทางเราตรวจสอบข้อมูลให้ครับ
อะไรนะคะไม่ได้ยินเลยค่ะ
รบกวนแจ้งเป็นชื่อนามสกุลครับเดี๋ยวทางเราตรวจสอบข้อมูลให้ครับ
เมธาวี
คุณเมธาวีนะครับ
ค่ะ
นามสกุลครับ
ฮัลโหลว่าไงนะคะ
นามสกุลอะไรนะครับ
เดชฤทธิ์ค่ะ
เดชฤทธิ์นะครับรบกวนถือสายรอสักครู่นะครับ ทางเราได้ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับชื่อของลูกค้าเมธาวีเดชฤทธิ์นะครับ เบอร์โทร 080 1 129 ครับ 9911ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
เบื้องต้นได้มีการโทรไปแจ้งคุณลูกค้าครับว่ามีพัสดุตกค้างเนื่องจากมีพัสดุนะครับที่คุณลูกค้าได้ทำการจัดส่งเมื่อวันที่ 16 มีนาครับแต่พัสดุจัดส่งไม่สำเร็จนะครับเนื่องจากในพัสดุ มีสิ่งผิดกฎหมายถูกซุกซ่อนอยู่ใต้เสื้อผ้าครับ ตอนนี้ที่ด่านศุลกากรภูเก็ตอายัดไปเพื่อตรวจสอบครับ
ค่ะต้องทำไงคะ
คุณลูกค้าได้เป็นผู้จัดส่งพัสดุชิ้นนี้ออกไปหรือเปล่าครับ
จำไม่ได้ค่ะส่งเยอะมาก แต่ไม่มีสิ่งกฎหมายผิดกฎหมายนะคะ
ส่ง อ๋อครับแต่ข้อมูลข้างต้นนะครับที่ทางเราได้ทำการตรวจสอบนะครับ พบว่าเป็นชื่อของคุณลูกค้านะครับเป็นผู้จัดส่งเมื่อวันที่ 16 มีนาครับ คุณลูกค้าจำได้ไหมครับว่าคุณลูกค้าได้ผู้จัดส่งพัสดุชิ้นนี้ออกไปหรือเปล่าครับ
16 มีนา 16 มีนา
ใช่ครับ
คือขายของอะค่ะส่งทุกวัน
อ๋อครับคุณลูกค้าได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตไหมครับ
ค่ะอยู่ภูเก็ตค่ะ
อยู่ภูเก็ตอยู่ใน คุณลูกค้าได้ส่งในสาขา ไปรษณีย์ที่ ตลาดใหญ่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อคุณลูกค้าเป็นผู้ส่งพัสดุชิ้นนี้ถูกต้องไหมครับ
คือมันส่งเยอะมากอะค่ะไม่รู้ว่าชิ้นไหน แต่มันไม่
แต่พัสดุ
ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะ
แต่พัสดุชิ้นนี้นะครับ มีสิ่งผิดกฎหมายนะครับถูกซุกซ่อนอยู่ใต้สะพานครับ ซึ่งเป็นชื่อของคุณลูกค้าเป็นผู้จัดส่ง
อืมแล้วต้องทำไงคะ
คุณลูกค้าต้องไปแจ้งความในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนแล้วก็แจ้งความเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะ
ครับคุณลูกค้าสะดวกไปแจ้งความไหมครับ
สะดวกค่ะพอดีแฟนเป็นตำรวจอยู่เดี๋ยวให้เขาจัดการนะคะ
อ๋อแฟนเป็นตำรวจอยู่ที่สภ.เมืองอะไรครับ
ภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตเหรอครับงั้นก็แจ้ง งั้นก็ให้แฟนคุณนะครับดำเนินการให้นะครับทางเราแค่แจ้งข้อมูลเบื้องต้นที่ทางเราได้ทำการตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
หากว่าคุณลูกค้าไม่สะดวกนะครับทางเราสามารถต่อสายไปยังเจ้าที่สภ.เมืองภูเก็ตนะครับให้คุณลูกค้าแจ้งความเบื้องต้นกับเจ้าที่ได้ครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ